สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติ ศิลปเฉลิมรัตนราชศิลปิน วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงละครแห่งชาติเขตพระนครทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติ ศิลปเฉลิมรัตนราชศิลปิน ซึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ร่วมกับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนำรายได้โดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนในการก่อสร้างอาคารศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย ตลอดจนเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ ดนตรี คีตศิลป์ และช่างศิลป์ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ สำหรับการแสดงครั้งนี้ประกอบด้วยรำถวายพระพร การบรรเลงวงมหาดุริยางค์ เพลงเทพสมภพ เถา และเพลงเดี่ยวกราวใน การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ชุดเฉลิมขวัญ หกสิบ พระชนษามหาจักรีสิรินธร และชุดเทวาอัปสรบวรสุทธาวาส โอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงระนาดเอกประกอบการแสดงโขนชุดสอนทนง ซึ่งมีผู้แสดงและผู้ขับร้องทั้งศิลปินแห่งชาติ ผู้เชี่ยวชาญ ศิลปินอาวุโส ร่วมกับคณาจารย์ นักศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และศิลปินจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร รวม สี่ร้อยยี่สิบ คน อำนวยการแสดงโดยนายสิริชัยชาญฟักจำรูน อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์กรมราชองครักษ์นำนางระวีเทียวพันธ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการขายที่ดินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิลุบลรุจินานนท์ประธานจัดงาน สี่สิบเก้า ปีปลานิลไทยเทิดไท้องค์ราชันและคณะผู้จัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกณอารีนิตผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะกรรมการจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงดังกล่าวเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายดอกมะลิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการร้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเงินสมทบค่าใช้จ่ายของการติดตั้งไฟฟ้าประดับในงานกาชาดเพิ่มเติมเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันมินิมาราธอน Run for Love เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายเคนจิ คาวามุระ กรรมการผู้จัดการบริษัททรานซีโลจิสติกประเทศไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัททรานซีโลจิสติกประเทศไทยจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เภสัชกรอภิสิทธิ์ ฉัตรธนานนท์ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพ นำนายตุลวงศ์สุภัสวัสดิ์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัด และคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นางสาวออนอุมาเกษตรพืชผล กรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัดนำพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสหชาติ และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ผู้ร่วมจัดงานมหกรรมรวมไมค์เพื่อแม่ปาฏิหาริย์แห่งรัก เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นำคณะผู้แทนประเทศไทยที่กลับจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขันและรับพระราชทานพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทรงเปิดโครงการปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนามหากุศลเทิดพระคุณสังฆบิดรถวายพระพร แปดสิบแปด พรรษามหาธรรมราชา ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารสำหรับโครงการนี้มูลนิธิคิดดีพูดดีทำดีชมรมจิตสบายกายเป็นสุขและสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดขึ้นถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตลอดจนเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้ศีลห้าในการดำรงชีวิตให้แก่พุทธศาสนิกชนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ในการนี้ทรงนำสวดโพชฌังคปริตเก้าจบและเจริญจิตภาวนามหากุศลเป็นปฐมฤกษ์โดยกิจกรรมนี้จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นการฟังธรรมบรรยายและฝึกสมาธิซึ่งจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปยังวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตทรงร่วมงานเพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเป็นวันที่เจ็ดในการนี้ทรงเยี่ยมร้านค้าส่วนพระองค์ซึ่งมีสินค้าฝีพระหัตถ์เช่นตับบดเสวยไส้กรอกเห็ดหอมไส้กรอกข้าวไรซ์เบอร์รี่ นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของแต่งบ้านของใช้ในครัวเรือนและชุดของขวัญอีกจำนวนมาก และในโซนเดียวกันยังมีร้านจิตรลดาร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร้านมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและร้านผลพลอยพอเพียงซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจไปอุดหนุนสินค้าเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทางวิชาการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่จัดแสดงนิทรรศการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์สาธิตการปลูกข้าวแบบหย่อนกล้าสำหรับการทำนาแบบประณีตการให้บริการด้านกฎหมายจากสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมทั้งมีผลิตภัณฑ์และผลผลิตการเกษตรอินทรีย์อาทิผักผลไม้ข้าวไรซ์เบอร์รี่รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เนื้อสัตว์ตลอดจนการออกร้านของดีสีภาคในรูปแบบตลาดน้ำและตลาดติดแอร์
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดตาก วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีสหัสบุญญาวิวัฒน์อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพร้อมทั้งมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ในโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่ออนุรักษ์ผืนป่าให้คงความอุดมสมบูรณ์โดยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้บนพื้นฐานของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและเกื้อกูลกัน ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ฟื้นฟูและพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริด้วยการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างสร้างฝายต้นน้ำแบบผสมผสานการดำเนินงานที่ผ่านมาสามารถลดการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและมีการจ้างแรงงานเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของโครงการและช่วยกันฟื้นฟูดูแลทรัพยากรป่าไม้อย่างเหมาะสม จากนั้นได้ไปติดตามโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเหมืองผาแดงอำเภอแม่สอดซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับแนวทางการพัฒนาที่ผ่านมามีการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเพื่อให้เป็นศูนย์การพัฒนาและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติรวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศและแหล่งนันทนาการ
คณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามโครงการพัฒนา หก จังหวัดภูเก็ต วันนี้นายพนมพงษ์ไพบูลย์ประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์พร้อมด้วยกรรมการบริหารและกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ไปเยี่ยมและติดตามโครงการพัฒนาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตตามที่มูลนิธิได้มอบนโยบายให้โรงเรียนนำไปจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องการสร้างเด็กให้เป็นคนดีของสังคมเป็นการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้สูงขึ้นส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพโดยโรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาชีพที่สอดคล้องกับเมืองท่องเที่ยวกิจกรรมพัฒนาการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมรวมถึงกิจกรรมพัฒนาศักยภาพทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีเป็นต้น
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากไปถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่เปิดให้ถวายสักการะเป็นวันสุดท้ายที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารวันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากไปถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ทางวัดเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าถวายสักการะพระอัฐิเป็นวันสุดท้ายเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติศาสนกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประชาชนและประเทศชาติ โดยทางวัดได้นำหนังสือบวรธรรมบพิตรซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมพระประวัติพระธรรมคำสอนและพระรูปพระกรณียกิจในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนทั้งในและต่างประเทศของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมามอบให้แก่พุทธศาสนิกชนที่ไปถวายสักการะพระอัฐิเป็นที่ระลึกเพื่อจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต และในวันนี้วัดบวรนิเวศวิหารได้มอบพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแก่วัดเนนบุสุสุเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นและสังฆเถรวาทอินโดนีเซียประดิษฐานณเจดีย์ญาณสังวรสังฆราชวัดเมนดุดมุงกิจเมกลังชวากลางประเทศอินโดนีเซียด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ